สวัสดีครับผม ข้อที่ สาม นะครับ เขียนโปรแกรมภาษา Assembly ให้แสดงผลบน LED แปด ดวง โดยให้สว่าง หนึ่ง ดวงแบบ rotate left delay ทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ source code ก่อนนะครับ source code ตัวนี้ก็ได้มาจากอาจารย์นะครับ แล้วก็มีเพื่อนที่ชื่อเทวากรปรับแต่งเล็กน้อยนะครับทำให้มันตรงกับโจทย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย source code ทีละบรรทัดเลยนะครับ บรรทัดแรกนะครับก็คือ .org ศูนย์ กับ start เนี่ย มันคือการที่เราบอกโปรแกรมครับว่าเราจะเริ่มต้นด้วย address ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นตัว start เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะเริ่มโปรแกรมที่ตรงนี้นะครับ บรรทัดถัดมานะครับคำสั่ง call คำสั่ง call เนี่ยก็คือการที่เราเก็บ address ตรงนี้ไว้ครับ แล้วเราก็กระโดดไปยัง subroutine ที่เราสนใจนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็จะกระโดดไปที่ subroutine ชื่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่กระโดดมาแล้วนะครับ ก็จะทำงานคำสั่งภายใต้ subroutine ตัวนี้นะครับ จนกว่าจะเจอคำสั่ง return เมื่อเจอคำสั่ง return เมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะกลับมาที่ตำแหน่งตรงนี้เช่นเดิม เดี๋ยวเรามาดูโค้ดภายใน subroutine ตัวนี้กันก่อนนะครับ push อาร์ สิบหก ครับ อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็น register ที่อยู่ภายใน เอ แอล ยู นะครับ มีหน้าที่ในการคำนวณต่างๆ การ push ก็เหมือนกับการเก็บค่าเอาไว้อยู่ภายใน stack นั่นเองครับ เพื่อที่เราจะได้เอา อาร์ สิบหก ตัวนี้ไปใช้ได้ และหลังจากนั้นเราก็จะสามารถนำค่าของ อาร์ สิบหก กลับคืนมาได้ครับบรรทัดถัดมานะครับ แอล ดี ไอ ตัวนี้คือการโหลดค่าครับ ก็จะเป็นการโหลดตัวเลขเข้าไปนะครับ เป็น เอฟ เอฟ ก็คือเป็น หนึ่ง ทุกตัวนะครับ แปด ตัว โหลดค่าเข้าไปใน อาร์ สิบหก นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคำสั่ง out นะครับ คำสั่ง out ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเก็บค่าจาก register อาร์ อาร์ นะครับ ใน register file ไปเก็บไว้ใน ไอ โอ space นะครับ syntax ของเขาก็คือ อาร์ อาร์ ตัวนี้นะครับ ไปเก็บค่าอยู่ใน ไอ โอ space นะครับ เป็น operation นะครับ หรือก็คือมันจะเป็นการบอกว่าเราจะให้ ไอ โอ นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง A นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ pop ค่า อาร์ สิบหก กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือก็คือการเรียกคืนค่า อาร์ สิบหก จาก stack นั่นเองครับ ที่เราเก็บไว้ในคำสั่ง push นะครับ แล้วก็เจอคำสั่ง return ครับ ก็จะย้อนกลับไปที่ address เดิมนะครับบรรทัดถัดมานะครับ ก็คือคำสั่ง แอล ดี ไอ อาร์ สิบเจ็ด ตามด้วยเลขฐานสองนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ก็จะเอาค่าตัวนี้นะครับ ไปเก็บไว้ใน อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเป็นการเริ่ม loop นะครับ โดย loop นี้นะครับ เริ่มต้นที่คำสั่ง call นะครับ กระโดดไปยัง subroutine ที่ชื่อ output LED นะครับ แล้วก็เก็บค่า address ตรงนี้ไว้นะครับ เราก็จะไปดูที่ subroutine output LED นะครับ ภายใน output LED นะครับ ก็จะมีคำสั่ง push อาร์ สิบหก นะครับ เป็นการเก็บค่า อาร์ สิบหก push อาร์ สิบเจ็ด ก็เป็นการเก็บค่า อาร์ สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะโหลดค่า เอฟ เอฟ กลับเข้าไปใน อาร์ สิบหก อีกครั้งหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นคำสั่ง E O R นะครับ E O R นะครับ หรือว่า exclusive or นะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง register สอง ตัวนะครับ โดยเราก็จะเก็บค่า เราก็จะเก็บผลจากการเปรียบเทียบนะครับ เอาไว้ใน register ฝั่งซ้ายนั่นเอง ซึ่งในนี้นะครับก็คือเราเอาค่าของ อาร์ สิบหก กับเอาค่าของ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ มาทำการ exclusive or กันนะครับ ถามว่าทำไมเราต้อง exclusive or เพราะว่าเราต้องการที่จะกลับบิตภายในของ อาร์ สิบเจ็ด ครับ เนื่องจากว่า LED ที่เราใช้นะครับ เป็น LED แบบ Active Low ทำให้สัญญาณที่ทำให้ LED ติดนะครับ ต้องเป็นสัญญาณ ศูนย์ ส่วนสัญญาณ หนึ่ง เนี่ย ก็จะหมายถึงทำให้ไฟตรงนั้นดับนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาค่าของ อาร์ สิบเจ็ด ส่งไปยัง LED นะครับ เราก็ต้องกลับบิตก่อน หนึ่ง ครั้ง เพื่อให้เราสามารถแสดงผลได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็จะเก็บค่าผลลัพธ์เอาไว้ที่ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ บรรทัดถัดมาก็คือคำสั่ง out นะครับ ก็จะนำค่าจาก อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ไปส่งไว้ในพอร์ต A นะครับ ซึ่งพอร์ต A ตรงนี้นะครับ บน Arduino ของเรานะครับ พอร์ต A ก็จะอยู่ที่ช่องที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะตั้งชื่อไว้ว่าเป็นพอร์ต A นะครับ พี เอ พี เอ ศูนย์ พี เอ หนึ่ง พี เอ สอง พี เอ สาม นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราเอาไว้ใช้ในการเชื่อมต่อตัวบอร์ดกับตัวของ LED นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการ pop อาร์ สิบเจ็ด กับ pop อาร์ สิบหก นะครับ ก็คือการนำค่าที่เราเคย push เอาไว้นะครับ ออกมา ค่าที่เราเคยเก็บไว้อยู่ใน stack ก็เอาออกมา หลังจากนั้นก็จะเป็นคำสั่ง return นะครับ แล้วก็จะวนกลับไปที่คำสั่ง call เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับเป็นคำสั่ง rol นะครับ rol นะครับ หรือชื่อเต็มคือ rotate left to carry นะครับ มันคือการที่เราเลื่อนบิตไปทางซ้าย หนึ่ง ตัวนะครับ อย่างในที่นี้นะครับ ในโค้ดของเรา ในตอนแรกนะครับ ค่าใน อาร์ สิบเจ็ด นะครับ คือ ศูนย์ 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 แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เมื่อเจอคำสั่ง rol เข้าไปนะครับ หมายเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะถูกย้ายมาที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ส่วนตำแหน่งนี้ก็จะถูกแทนด้วยหมายเลขศูนย์นะครับ ตำแหน่งตัวนี้ก็จะเก็บไว้อยู่ในค่า carry นั่นเอง ก็เป็นจบนะครับสำหรับ R O L R สิบเจ็ด เมื่อถึงบรรทัดนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่การ loop การ delay เพื่อทำให้วงจรของเราแสดงผลทุกๆหนึ่งวินั่นเองนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ย เราก็จะทำการโหลดค่า เจ็ดสิบแปด เก็บไว้อยู่ใน อาร์ ยี่สิบ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้คำสั่ง call เพื่อเรียก subroutine นะที่ชื่อ delay นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน subroutine ที่ชื่อ delay นะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้าง delay นะครับ มาถึงก็คือเราจะทำการ push ค่าเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ เก็บค่าไว้ใน stack ก่อนนั่นเอง ซึ่งไอเดียของการ delay ในวงจรนี้ก็คือ เราจะสั่งให้วงจรทำการลบหนึ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเท่ากับศูนย์ แล้วก็จะทำแบบนี้เป็น loop เป็น loop เป็น loop ไปเรื่อยๆ นะครับ จนมันใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาที เราถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการ delay ทั้งหมดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกภายในกันก่อนนะครับ หลังจากที่เรา push ค่าทั้ง สาม ตัวเสร็จแล้วนะครับ บรรทัด ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง และ ดี สอง เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้กับคำสั่ง bind นะครับ มาเริ่มต้นที่ ดี ศูนย์ ก่อนนะครับ ดี ศูนย์ เนี่ยเขาก็จะสั่งให้ สองร้อย นะครับ เอาไปเก็บไว้อยู่ใน อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นใน อาร์ ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะมีเลข สองร้อย อยู่นะครับ บรรทัดถัดมานะครับ เขาก็จะสั่งให้ตัวเลข สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เก็บไว้อยู่ใน อาร์ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นใน อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมีเลข สองร้อยห้าสิบห้า อยู่นั่นเอง ถัดมานะครับ คือบรรทัด ดี สอง บรรทัด ดี สอง เนี่ย เป็นคำสั่ง nop นะครับ nop นะครับ หรือ no operation นะครับ คำสั่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เพียงแต่ว่าคำสั่งนี้นะครับ จะกิน circle อยู่ที่ หนึ่ง หน่วยนะครับ หนึ่ง circle ในกรณีที่เราอยากให้โปรแกรมมันใช้ circle เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเราไม่ได้อยากสั่งให้โปรแกรมมันทำอะไรเลยสักอย่างนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง nop เพื่อทำให้มันใช้ circle เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นบรรทัดถัดมานะครับ decrement อาร์ ยี่สิบสอง ซึ่งในตอนแรกนะครับ อาร์ ยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ เก็บค่า สองร้อยห้าสิบห้า ไว้อยู่นะครับ หลังจากเจอคำสั่ง decrement นะครับ อาร์ ยี่สิบสอง ก็จะถูกลดลงมา หนึ่ง หน่วยนะครับ ก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ แล้วเราก็จะมาเจอกับคำสั่ง bind นะครับ bind หรือ branch if not equal นะครับ คำสั่งนี้หมายถึง ถ้าเกิดว่าค่าภายใน อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ยังไม่ใช่ ศูนย์ BINE ก็จะสั่งให้เรากลับไปทำบรรทัดที่ ดี สอง ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ก็จะสั่งให้ไปบรรทัด ดี สอง แล้วก็เกิดคำสั่ง nop ขึ้นอีกหนึ่งครั้ง และหลังจากนั้นก็จะวนลูปกลับมาที่ decrement อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตอนแรก อาร์ ยี่สิบสอง ของเราก็กลายเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสาม แล้ว BINE ก็จะเช็คอีกรอบนะครับว่า อาร์ ยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นศูนย์หรือยัง ถ้ายังก็กลับไปทำ ดี สอง ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ สามบรรทัดนี้มันเลยทำให้เกิดลูปที่จะเกิดทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า ครั้งนั่นเอง แต่ถ้าว่าจำนวนของ Circle นะครับ จะไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบห้า แล้วคูณด้วยจำนวน Circle นะครับ เพราะว่าในครั้งสุดท้ายนะครับ ตัว BINE นะครับ ที่ ถ้าเกิดว่าเป็นจริงเนี่ยครับ เขาจะกิน สอง Circle แต่ว่าถ้าเป็นเท็จเนี่ย เขาจะกินเพียงแค่ Circle เดียว และในส่วนของ nop นะครับ ที่จะกิน Circle อยู่ที่ หนึ่ง หน่วย และในส่วนของ decrement นะครับ ที่จะกิน Circle อยู่ที่ หนึ่ง หน่วยเช่นเดียวกัน ทำให้ในลูปนี้นะครับ เราสามารถคำนวณได้ว่าใน หนึ่ง ลูปเราจะใช้ Circle ทั้งหมด สี่ Circle นะครับ ยกเว้นในลูปสุดท้าย เราจะใช้เพียงแค่ สาม Circle เท่านั้น นั่นหมายความว่าจำนวน Circle ที่เกิดทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า ครั้งนะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ คูณ สี่ บวกด้วย สาม นะครับ กลายเป็น หนึ่งพันสิบเก้า Circle นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะครอบลูป อาร์ ยี่สิบสอง ด้วยลูป อาร์ ยี่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เมื่อ BINE นะครับ เจอว่า อาร์ ยี่สิบสอง เป็นศูนย์แล้วนะครับ เขาก็จะปล่อยผ่านนะครับ แล้วก็สั่งให้มาทำบรรทัดถัดไปนะครับ ซึ่งบรรทัดถัดไปเนี่ย มันก็คือการ decrement อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือการลดค่าที่เก็บไว้อยู่ใน อาร์ ยี่สิบเอ็ด ลง หนึ่ง หน่วย ซึ่งตอนแรกเราเก็บค่า สองร้อย ไว้นะครับ พอเจอคำสั่ง decrement อาร์ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ค่า สองร้อย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง BINE ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง BINE ตัวนี้ก็จะเช็คว่าในตัวของ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นศูนย์แล้วหรือยัง ถ้ายังเขาก็จะสั่งให้ไปทำในบรรทัด ดี หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในบรรทัด ดี หนึ่ง นะครับ เราก็จะมีการโหลดค่า สองร้อยห้าสิบห้า เก็บไว้อยู่ใน อาร์ ยี่สิบสอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นลูปเดิมนะครับ ก็คือการลดค่า อาร์ ยี่สิบสอง จนกว่า อาร์ ยี่สิบสอง จะเป็นศูนย์ BINE ถึงจะไม่เกิด loop อีกครั้งนะครับ แล้วก็จะส่งมาที่ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ก็จะทำการลดค่าลงเพียงแค่ หนึ่ง หน่วยนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด พอกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ BINE ก็จะเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมันไม่เป็นศูนย์เนี่ย เขาก็จะกลับไปโหลดค่า สองร้อยห้าสิบห้า กลับอยู่ใน อาร์ ยี่สิบสอง เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า loop อาร์ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งครั้งเนี่ย ก็จะเกิด loop ของ อาร์ ยี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบห้า ครั้งนั่นเอง loop อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเกิด loop ทั้งหมด สองร้อย loop ตามจำนวนตัวเลขที่เราโหลดไว้ในบรรทัด ดี ศูนย์ นั่นเอง ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้เกิด Circle ทั้งหมดแล้วเท่าไหร่ เราเพียงแค่เอาค่าของ สองร้อย ตัวนี้มาคูณกับ loop ทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายใน อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็จะเป็น สองร้อย คูณกับ หนึ่งพันสิบเก้า นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลข สองแสนสามพันแปดร้อย นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรามี สองแสนสามพันแปดร้อย Circle แล้วนะครับ แต่ว่า loop ของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่า loop ของเรายังเหลือ อาร์ ยี่สิบ อีก loop หนึ่งนะครับ ซึ่ง อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ผมได้กำหนดไว้ว่า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้คือเลข เจ็ดสิบแปด นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเกิด loop อีกทั้งหมด เจ็ดสิบแปด loop นั่นเอง เราก็จะได้ว่า สองแสนสามพันแปดร้อย คูณกับ เจ็ดสิบแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ถามว่าตัวเลขนี้คืออะไร โดยปกติแล้วนะครับ ค่าของ เอ วี อาร์ นะครับ จะมีความเร็วอยู่ที่ สิบหก ล้านเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนความถี่ให้เป็นคาบหรือ Circle เนี่ย หนึ่ง Circle ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบหกล้านนั่นเอง หรือถ้าเราแปลงเป็นวินาทีนะครับ เราก็จะได้ว่าใน หนึ่ง Circle นะครับ จะใช้เวลาทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า microsec นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Circle อยู่ทั้งหมด สิบห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย Circle เนี่ย นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะใช้ไปทั้งหมดในการ delay นะครับ ก็คือเราจะเอา ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า นะครับ microsec นะครับ คูณเข้าไปนะครับ หรือก็คือเราจะได้ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าสามห้าสองห้า หรือก็คือ หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ ประมาณ หนึ่ง วินาทีนั่นเอง เราก็จะได้ว่า loop delay ตัวนี้ทั้งหมดภายในโปรแกรมของเราก็คือประมาณ หนึ่ง วินาทีนั่นเอง หลังจากที่เกิดการ loop เสร็จแล้วนะครับ เกิดการ delay เสร็จแล้ว เราก็จะเกิด เราก็จะใช้การ pop นะครับ ในการเรียกค่า R ยี่สิบสอง อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบ ที่เราเก็บไว้อยู่ใน stack เอาออกมานะครับ แล้วก็เกิดคำสั่ง return อีกครั้งหนึ่ง พอเกิดคำสั่ง return นะครับ ก็จะกลับไปที่ฟังก์ชัน call อีกครั้งหนึ่งนะครับ call delay แล้วก็จะลงมาบรรทัดถัดไปนะครับ เป็น jump loop สอง นะครับ ก็คือกลับไปทำ loop สอง ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมของเราก็จะเป็นการวนลูปของการวิ่งไฟ LED นะครับ จากขวาไปซ้ายนั่นเอง โดยไฟจะวิ่งทุกๆ หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ ถัดไปจะเป็นผลลัพธ์ของโค้ดตัวนี้นะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่ม Reset แล้วก็กดปุ่มจับเวลาพร้อมกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าไฟ LED ที่วิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่ง วินะครับ ก็จะเปลี่ยนทุกๆ หนึ่ง วินะครับ